อยากจะเปิดร้านชูชิแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหน เรียนแล้วจะคุ้มไหม เรียนมาหลายคลาสแล้วนะคะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ทำไม่เป็นครูตาลเข้าใจปัญหาเหล่านี้ดีค่ะ สวัสดีค่ะครูน้ำตาลนะคะ สอนทำชูชิสร้างรายได้ เริ่มต้นจากศูนย์แบบจับมือทำครูตาลเป็นเจ้าของร้านทาคุมิคิทเช่นชูชิเงินล้าน 3 สาขา นอกจากนั้นนะคะครูตาลยังทำคลาสเรียนทำชูชิแบบตัวต่อตัวแบบจับมือทำแล้วก็มีเป็นคลาสเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ มีหลายๆคนนะคะ ถามครูตาลเข้ามาว่าอยากจะเปิดร้านชูชิแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหน เรียนแล้วจะคุ้มไหม จะมาเรียนตัวต่อตัวกับครูตาลนะคะ แต่ก็ไกลไม่สามารถที่จะมาเรียนได้ครูตาลเข้าใจปัญหาเหล่านี้ดีค่ะ วันนี้นะคะครูตาลก็เลยได้ทำคอร์สคอร์สหนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนทำชูชิออนไลน์ หลักสูตรเปิดร้าน เรียนจบเนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดร้านได้ทันที แล้วเนื้อหาที่ครูตาลนำมาสอนนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ครูตาลสอนจากประสบการณ์จริง ที่ครูตาลทำธุรกิจร้านชูชิมาเนี่ยเป็นระยะเวลา 12 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยครูตาลจะเข้าใจปัญหาแล้วก็ความกังวลของหลาย ๆ คนนะคะ ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจร้านชูชิแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ครูตาลอยากจะแบ่งปัน 3 สูตรลับนี้นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจร้านชูชิ เคล็ดลับความอร่อยของชูชิคือสูตรของการทำน้ำปรุงข้าว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยของการทำธุรกิจร้านชูชิ เคล็ดลับทำยังไงให้เรามีลูกค้าประจำมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็คือสูตรของการทำซอสเทอริยากิ เคล็ดลับทำยังไงให้ลูกค้าจดจำรสชาติ ก็คือสูตรของการทำซอสพริกปรุงรส spicy สูตรลับทั้งหมดนี้นะคะครูตาลปล่อยหมดปล่อยเต็มไม่มีกั๊กสูตรทั้งหมดนี้คุณไม่สามารถซื้อได้ในราคานี้แน่นอนค่ะ เรียนออนไลน์แล้วสามารถทำได้ไหม เปิดร้านได้จริงหรือเปล่า จากที่ผ่านมานะคะครูตาลได้ช่วยให้หลาย ๆ คนสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย จนสามารถเปิดร้านชูชีเป็นของตัวเองได้ มากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการที่ครูตาลได้รับคำขอบคุณ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของนักเรียนหลาย ๆ คนที่เข้ามาเรียนในคลาสค่ะ คุณสามารถดูเรื่องราวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตของนักเรียนหลาย ๆ คนในลิงก์ใต้โพสต์ข้างล่างได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะคะ ว่าครูตาลมีสอนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดร้านชูชิ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้าง ซื้อวัตถุดิบที่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะครูตาลมีเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้ว คุณเอาตรงนี้ไปใช้ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาคิด ส่วนต่อมานะคะ เราจะได้เรียนรู้ขบวนการแล้วก็สูตรของการทำน้ำปรุงข้าวชูชินะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของการทำชูชิเลยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การทำยังไงเพื่อที่จะทำให้น้ำปรุงข้าวของเรานะคะ มีรสชาติอร่อยแล้วก็ถูกปากคนไทยมากที่สุดค่ะ เคล็ดลับทำยังไงให้เรามีลูกค้าประจำมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็คือสูตรของการทำซอสเทอริยากิ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่จะทำให้ร้านเรานะคะ มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้นะคะ การทำซอสพริกปรุงรส spicy แบบประหยัดต้นทุน ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะนำไปแตกยอดทำหน้าชูชิได้หลากหลาย แล้วก็ทำให้คุณสามารถมีกำไรเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วคุณก็จะได้เทคนิคของการทำชูชิแบบต่างๆ มากกว่า 30 หน้าแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก นอกจากนั้นนะคะครูตาลยังมีโบนัสพิเศษแถมให้กับนักเรียนในคอร์สนี้นะคะ คุณจะได้รับสูตรการทำแซลมอนดองทำน้ำดองยังไงนะคะ ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยลงตัวแล้วก็ปลาไม่คาว คุณจะได้สูตรของการทำกุ้งดองโชยุทำยังไงให้กุ้งของคุณนะคะ นุ่มเด้งกรอบไม่เหมือนใคร ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ คุณจะได้สูตรของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บจัดจ้าน พร้อมวิธีการเก็บรักษาซีฟู้ด คุณจะเก็บรักษาซีฟู้ดยังไง ให้สีเขียวสดอยู่ได้นานแล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยน ทั้งหมดนี้นะคะจะรวมอยู่ในคอร์สนี้หมดแล้ว ในราคาเพียง 5,990 บาท แต่วันนี้นะคะครูตาลอยากจะให้ทุกคนนำคอร์สนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันได้จริง ๆ ในราคาเพียง 2,990 บาท แต่สำหรับยุคโควิดแบบนี้นะคะครูตาลเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังลำบากอยู่ครูตาลอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำคอร์สนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันได้จริง ๆสำหรับ 100 ท่านแรกนะคะ ที่สนใจจริง ๆครูตาลจะให้ในราคาเพียง 990 บาท 100 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ